กันเป็นพันเป็นหมื่นล้านใบ จะรวมกันเป็นต้นโพต้น
ทำควบคู่กันไป
ทำ ช่วง
ใน area ไหนหลักๆนะคะ
ระบบเรื่องฮาร์ดแวร์อย่างระบบป้องกันไฟใช่ไหมครับ ป้องกันอัคคีภัยเนี่ย ผมยกตัวอย่างเช่นตึกสูงเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันต้องดับไฟ ภายในตึก ต้องเป็นใช้ระบบดับไฟในตึก เป็นคนดับไฟ ไม่ใช่มีกระเช้าไปดับ หรือมีพนักงานป้องกันอัคคีเพลิง วิ่งขึ้นบันไดหรือขึ้นลิฟต์ขึ้นไปแล้วก็ไปดับ ตรงนั้นเนี่ย คือคือมันต้องแย่และสุดวิสัยจริงๆนะครับ โดยปกติแล้วระบบของอาคาร ควรจะ สามารถดับไฟ เมื่อเมื่อเกิดขึ้นภายในอาคารได้ด้วยตัวเองนะครับ เรา ในการปรับปรุงครั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบสปริงเกิลซึ่งอาจจะเป็นทั้งมาตรฐานของฮาร์ดแวร์ อาจจะเป็นทั้งเรื่องดีไซน์ เรื่องการเพิ่มปริมาณจำนวนต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะทำเข้ามานะครับ ซึ่งก็ต้องใช้เทคโนโลยีสมัยปัจจุบัน ในการที่จะ เอาเข้ามานะครับ แล้วก็ ด้วยวัตถุประสงค์ว่าเราจะอัปเกรดให้เป็นได้ถึงขนาดนั้น
และการจัดเก็บ